เธอต้องเผชิญกับการทรยศที่เจ็บปวดที่สุดเมื่อสามีบอกว่าจะไปเมืองนอก3 ปีแต่กลับมาพร้อมกับภรรยาใหม่และลูก แต่สิ่งที่เธอไม่ได้รู้คือเขากำลังหลอกเธอไปหาผู้หญิงคนอื่น แล้วเธอจะทำยังไงเมื่อพบว่าทุกสิ่งที่เธอเชื่อ มันกลายเป็นแค่คำโกหก อย่าพลาด คลิกดูตอนนี้แล้วคุณจะไม่เชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นตอนท้าย ห้องมืดสนิทนอกจากแสงไฟจากหลอดไฟที่ส่องสว่างท่ามกลางความเงียบงัน หญิงสาวนั่งอยู่ข้างเตียงของแม่ที่นอนอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถขยับได้10 ปีที่เธอต้องดูแลแม่ที่เป็นอัมพาตทุกทนอย่างเงียบๆภายใต้การถูกทอดทิ้ง ขณะที่ผัวของเธอกลับหลงรักเด็กสาววัย19ที่เข้ามาในชีวิตเขา เสียงลมหายใจของแม่ที่เงียบสนิทในห้องบ่งบอกถึงความอ่อนแอที่ไม่มีทางรอด แสงไฟจากหน้าต่างห้องเพียงเล็กน้อยทำให้เงาของทุกสิ่งดูยิ่งใหญ่และน่ากลัวขึ้น เมื่อประตูห้องเปิดออกเสียงก้าวเท้าของคนหนึ่งดังเข้ามาในห้อง เธอหันไปมองและเห็นสามีที่ยืนอยู่หน้าประตูในชุดเชิ้ตสีน้ำเงินที่ดูเหมือนจะรีบอะไรบางอย่าง เขามองไปที่เธอและพูดเสียงต่ำ ขอโทษนะที่ฉันต้องทำแบบนี้ หญิงสาวรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดในคำพูดนั้น แม้จะไม่เคยได้ยินจากปากเขามานานหลายปี เขาเดินเข้ามาใกล้เตียงแม่ที่นอนอยู่ไม่สามารถรับรู้ความเจ็บปวดที่เขาทำไว้ และแล้วเขาก็ยัดสมุดบัญชีใส่มือเธอโดยไม่พูดอะไรอีก หญิงสาวมองที่สมุดบัญชีในมือสับสนและไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ทันทีที่เธอเปิดมันออกภายในหน้าปกที่เปียกไปด้วยเหงื่อของเขา เธอพบว่ามันมีเงินจำนวนมาก เงินที่เขาทิ้งให้เธอเพื่อทำหน้าที่ของคนที่เขาทิ้งไว้เบื้องหลัง เสียงประตูห้องปิดดังขึ้นในขณะที่เธอนั่งค้างอยู่ในความรู้สึกสับสน เธอยังรู้สึกถึงการสูญเสียทั้งแม่และสามีในขณะเดียวกัน และตอนนั้นเองที่เธอรู้สึกถึงแรงกดดันจากภายในที่ทำให้เธออยากหาคำตอบทุกอย่างจากสมุดบัญชีนี้ ขณะที่เธอสัมผัสกับความรู้สึกที่อึดอัดและไม่สามารถหลีกหนีได้ ชีวิตที่เคยคิดว่าเป็นไปตามแผนกลับกลายเป็นความโหดร้ายที่ซ่อนอยู่ในแต่ละวัน และตอนนี้ทุกอย่างเริ่มแสดงให้เห็นในสมุดบัญชีเล่มนี้ เธอกลืนน้ำลายหนืดๆขณะที่พยายามรวบรวมความคิด มองไปที่สมุดบัญชีอีกครั้ง และพบว่ามีรายละเอียดบางอย่างที่ทำให้เธอแทบไม่เชื่อ ในขณะที่มือของเธอยังคงสั่นจากความตกใจ เธอรู้สึกถึงความเย็นที่เริ่มแผ่เข้ามาในหัวใจของเธอ ความรู้สึกเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวกำลังแหลกสลาย จนในที่สุดทุกอย่างก็เข้าที่ เธอเข้าใจแล้วว่าเขาทำแบบนี้ไม่ใช่แค่เพื่อปกปิดความผิด แต่เพื่อให้เธอเห็นความจริงทั้งหมด ความจริงที่มันไม่เคยจะออกมา เธอยังคงนั่งอยู่ในห้องนั้น จับสมุดบัญชีแน่นในมือ มองไปรอบๆและได้ยินเสียงลมหายใจของแม่ที่ดังอยู่ในหู เธอเริ่มรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย เหมือนทุกสิ่งกำลังจมอยู่ในความมืด เธอถามตัวเองในใจว่าสิ่งที่เธอกำลังเผชิญอยู่นี้คืออะไร ทำไมชีวิตของเธอต้องกลายเป็นแบบนี้ คำตอบกลับมาในหัวของเธอเหมือนเสียงคำถามที่ไม่เคยมีคำตอบ เธอรู้สึกท่วมท้นด้วยความเศร้าและความผิดหวัง ในขณะนั้นเธอไม่สามารถคิดอะไรได้อีก เสียงกดสมุดบัญชีดังขึ้นในหูของเธอ ทุกสิ่งเริ่มเลือนลางแต่ในช่วงที่ความเงียบคลี่คลายไปเรื่อยๆความรู้สึกที่ท่วมท้นเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความคิดที่มืดมน เธอยังนั่งอยู่ข้างเตียงของแม่ที่ไม่สามารถขยับได้เหมือนกับชีวิตของเธอที่เคยหยุดอยู่กับที่ สายตาของเธอไม่สามารถละออกจากสมุดบัญชีในมือได้ มันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่เธอไม่เคยคาดคิดว่าจะเกิดขึ้น เงินในบัญชีที่มีตัวเลขมากมายกลับไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นแม้แต่น้อย มันเหมือนเป็นตัวบ่งบอกถึงการละทิ้งความขาดแคลนความแยกแยะที่เกิดขึ้นในครอบครัว เสียงลมหายใจของแม่ที่เธอได้ยินยังคงเป็นสิ่งที่คอยย้ำเตือนให้เธอรู้ว่า บางครั้งชีวิตก็ไม่สามารถควบคุมได้แม้จะพยายามมากแค่ไหน เธอหันไปมองหน้าผู้ชายที่เคยเป็นสามีของเธอเขาหายไปแล้ว ทิ้งเธอให้เผชิญกับความจริงที่เจ็บปวดและคาดไม่ถึง มันทำให้เธอรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กำลังจะพังทลายลงมา แต่สิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกแย่ที่สุดคือ ความรู้สึกของการถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เธอเคยให้ทุกอย่างเพื่อคนที่เธอรัก เคยยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวยังคงอยู่ด้วยกัน และตอนนี้สิ่งที่เธอได้รับกลับมาคือความรู้สึกโดดเดี่ยวในที่สุด เสียงของแม่ที่เริ่มหายใจช้าลงทำให้เธอสะดุ้ง นั่นคือการเตือนให้เธอรู้ว่า เธอไม่สามารถควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นได้อีกต่อไป ความจริงที่เธอหลีกเลี่ยงมาตลอดชีวิตกำลังเปิดเผย เธอรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งแทรกเข้ามาในใจของเธอ เป็นความโกรธแค้นที่เริ่มก่อตัวขึ้น ความแค้นที่ไม่สามารถหันกลับไปแก้ไขได้ และแล้ว เสียงคลิกของประตูห้องดังขึ้น เสียงฝีเท้าคุ้นเคยทำให้เธอเงยหน้าขึ้น เป็นเขา เขากลับมาแล้ว เขาหยุดยืนอยู่ที่ประตูดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ในใจของเธอไม่มีอะไรจะสามารถลบล้างความเจ็บปวดนั้นได้ เธอพยายามข่มใจให้สงบแต่กลับพบว่า ความทรมานในจิตใจยากจะห้าม เขาก้าวเข้ามาหาเธอ ทุกก้าวที่เขาก้าวใกล้ยิ่งทำให้ความเย็นชาจากความผิดหวังแผ่ขยายไปทั่วร่างกายของเธอ ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้หมายให้มันเป็นแบบนี้ เขาพูดด้วยเสียงต่ำแต่ในหัวของเธอกลับรู้สึกเหมือนคำพูดนั้นทำให้เจ็บยิ่งกว่าเดิม เขายื่นมือออกไปข้างหน้า แต่เธอไม่สามารถจับมันได้ เพราะในตอนนี้ เธอไม่รู้สึกว่ามันคือการขอโทษ มันคือแค่การหลบหนีจากความจริงที่เขาก่อขึ้น ทุกอย่างกลับดูไร้ความหมาย เธอกำสมุดบัญชีแน่นขึ้นในมือ สายตาของเธอจ้องมองไปที่เขาอย่างเย็นชา ฉันจะไม่ขอโทษเธอ เพราะเธอก็คงไม่ต้องการมันแล้ว คำพูดที่ไม่เต็มใจแต่ก็ทำให้เธอรู้สึกว่า มันคือสิ่งที่เธอต้องการจะได้ยินมาตลอด คำพูดที่ทำให้เธอเริ่มเข้าใจ ว่าเธอต้องเดินออกไปจากที่นี่ เดินออกจากโลกที่ไม่มีเธอ เดินไปหาคำตอบในชีวิตที่เธอเคยลืม เสียงประตูห้องที่ปิดลงเบาๆ เธอรู้แล้วว่าทุกอย่างจบลงแล้ว ในความเงียบที่ลึกซึ้งเธอยังคงนั่งอยู่บนเตียงข้างแม่ที่ไม่ได้รับการตอบรับจากใคร ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มหมุนวนในหัวของเธอเสียงเต้นของหัวใจที่ดังก้องทำให้เธอรู้สึกเหมือนจะเป็นลม เธอมองไปที่สมุดบัญชีที่ยังคงอยู่ในมือ มันเหมือนเป็นการเตือนให้เธอตระหนักว่าทุกสิ่งที่เธอเคยรู้จักกำลังแปรเปลี่ยนไป มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงในครอบครัว แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงในตัวเธอเอง เธอรู้สึกถึงแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นในอกของเธอ เหมือนกับความจริงที่หนักหน่วงกำลังจะทำลายทุกสิ่งที่เธอเคยเชื่อ เงินที่อยู่ในสมุดบัญชีอาจจะมีค่ามากมายในโลกภายนอก แต่มันไม่สามารถชดเชยสิ่งที่เธอสูญเสียไป มันไม่สามารถเติมเต็มความว่างเปล่าที่หลงเหลือในใจของเธอ เสียงประตูห้องปิดดังอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอไม่ได้มองไปที่ประตู เธอมองไปที่แม่ ที่นอนอยู่ในความเงียบสงบที่เหมือนจะถาวร เธอรู้สึกถึงการตัดสินใจที่กำลังจะมาถึง การตัดสินใจที่ไม่ใช่แค่การเผชิญหน้ากับความจริง แต่การยอมรับในสิ่งที่เธอไม่สามารถควบคุมได้ เธอเข้าใจแล้วว่าบางครั้งการยอมปล่อยให้ทุกสิ่งไปตามทางของมันอาจเป็นสิ่งที่ดีที่สุด แต่เธอก็ยังไม่สามารถหลีกหนีจากความโกรธที่หล่อหลอมภายในใจ เธอรู้ว่าเธอไม่สามารถกลับไปเป็นคนเดิมที่เคยเชื่อมั่นในความรัก เพราะทุกสิ่งที่เคยเป็นความจริงกลับกลายเป็นแค่ภาพลวงตา จากการที่เธอเฝ้าดูแลแม่มานาน เธอกลับรู้สึกว่าทุกอย่างที่เธอเคยเสียสละนั้นคงไม่มีค่า มันเหมือนกับการที่เธอทุ่มเทเพื่อบางสิ่งแต่สุดท้ายกลับพบว่าทุกสิ่งที่เธอทำคือการเสียเวลา ในขณะนั้นน้ำตาคลอในดวงตาของเธอ มันไม่ใช่แค่ความเศร้า แต่เป็นการปล่อยให้ตัวเองเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดที่เธอเคยหลีกเลี่ยง เธอหันมองไปที่สมุดบัญชีในมืออีกครั้ง และในที่สุดเธอก็ตัดสินใจ การยอมรับความจริงว่าเธอต้องเดินทางไปข้างหน้า เธอไม่มีทางเลือกอีกแล้ว เธอจะต้องยอมรับความเจ็บปวดนี้ และทำให้มันกลายเป็นพลังในการเดินหน้าต่อไป เสียงร้องของแม่ดังขึ้นในหูของเธอ แต่ครั้งนี้เธอไม่ได้รู้สึกเศร้าอีกแล้ว เพราะในที่สุดเธอได้ปล่อยทุกอย่างไปเธอนั่งนิ่งอยู่ข้างเตียงแม่น้ำตาเริ่มแห้งบนใบหน้า แต่หัวใจยังคงรู้สึกหนักหน่วง เสียงหายใจของแม่ที่ดังช้าๆในห้องยังคงสะท้อนอยู่ในหูของเธอ มันทำให้เธอรู้สึกถึงความทรมานที่ไม่สามารถหลีกหนีได้ ในขณะที่เธอจ้องมองไปที่ใบหน้าของแม่ความรู้สึกในใจเริ่มชัดเจนขึ้น ความรู้สึกถึงการสูญเสียทั้งคนรักและครอบครัว มันเหมือนการตัดสินใจที่ไม่สามารถย้อนกลับไปได้อีกแล้ว เธอเริ่มมองเห็นภาพของตัวเองในอนาคต ภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินผ่านความเจ็บปวดและความเสียใจ แต่ในที่สุดก็หาทางเดินต่อไป เธอรู้ว่าเธอไม่สามารถอยู่ในอดีตได้ตลอดไป ไม่สามารถเผชิญหน้ากับความผิดหวังที่เกิดขึ้นแล้ว เธอรู้สึกถึงความรู้สึกที่เย็นเยียบและแข็งแกร่งที่เริ่มก่อตัวในใจ มันคือความสามารถในการยืนหยัด ในที่สุดเธอก็ลุกขึ้นจากที่นั่งข้างเตียงแม่ มือที่ถือสมุดบัญชีไว้แน่นก็ได้หลวมขึ้น มันเหมือนกับการปล่อยทุกสิ่งที่เธอเคยกังวล แล้วเธอก็เดินไปที่หน้าต่าง แสงจากดวงอาทิตย์ที่เริ่มทอแสงเข้ามาในห้องทำให้ทุกสิ่งดูมีชีวิตชีวาขึ้น เธอเปิดหน้าต่างออกไปและรับลมหายใจที่สดชื่น เป็นการรับรู้ถึงการเริ่มต้นใหม่ แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก เธอรู้ว่าเธอไม่สามารถทำให้ทุกสิ่งกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ แต่ในที่สุดเธอก็เริ่มเข้าใจว่าบางครั้งการยอมรับความจริงก็เป็นการก้าวข้ามอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เธอหันไปมองแม่ที่นอนนิ่งอยู่บนเตียง แม้จะไม่มีการตอบสนอง แต่เธอรู้ว่าแม่ยังคงอยู่ที่นั่น และในใจของเธอมีการยอมรับว่าเธอต้องทำทุกอย่างที่สามารถทำได้เพื่อให้ตัวเองเดินต่อไป ชีวิตไม่เคยเป็นสิ่งที่สามารถควบคุมได้ แต่การเลือกที่จะอยู่หรือไปนั้นอยู่ที่ตัวเราว่าจะตัดสินใจอย่างไร ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นคือบทเรียนที่ทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น มันอาจจะเจ็บปวดแต่มันก็เป็นการเติบโตที่สำคัญ เธอละสายตาจากหน้าต่างแล้วหันกลับไปที่เตียงของแม่ น้ำตาเริ่มไหลอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความเสียใจ มันเป็นน้ำตาที่เกิดจากการปล่อยวาง การยอมรับ และการเริ่มต้นใหม่น้ำตาของเธอหยดลงบนมือที่ยังกุมสมุดบัญชีไว้แน่น แต่ในครั้งนี้น้ำตาเหล่านั้นไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกอ่อนแออีกต่อไป มันเหมือนกับการปลดปล่อยตัวเองจากภาระที่แบกมานาน เธอหันกลับไปมองแม่ที่นอนอยู่บนเตียง ไม่มีเสียงตอบรับจากแม่ แต่เธอรู้สึกถึงการยอมรับในใจของตัวเอง เธอไม่ได้รู้สึกเสียใจเพียงเพราะแม่ไม่สามารถรับรู้ทุกอย่างได้ เธอรู้ว่าแม่ยังคงอยู่ในใจของเธอเสมอ และในใจของเธอ ตอนนี้เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่ไม่เคยมีมาก่อน เธอลงมือปิดสมุดบัญชีและวางมันลงบนโต๊ะข้างเตียง แล้วเธอก็เดินออกจากห้องไป เสียงก้าวเท้าของเธอดังชัดในความเงียบงันของบ้าน เมื่อประตูห้องปิดลงเธอรู้สึกถึงอิสรภาพที่เหมือนจะหายไปนาน เธอเดินไปที่ห้องที่เคยเป็นของเธอกับสามี ห้องที่เต็มไปด้วยความทรงจำที่ไม่น่าเชื่อ แต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นเพียงแค่ห้องที่ว่างเปล่า เธอไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่เธอรู้ว่าเธอพร้อมจะเผชิญกับทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้น เธอไม่ต้องการให้ความเจ็บปวดจากอดีตมาหยุดการเดินทางของเธอ เธอจะไปข้างหน้า และในที่สุดเมื่อเธอมองออกไปที่สวนหน้าบ้าน ดวงอาทิตย์ที่เริ่มลับขอบฟ้า เธอรู้สึกถึงความสงบที่ค่อยๆกลับมาหาเธอ เธอไม่ได้รู้สึกว่าทุกสิ่งมันจบลงแล้ว แต่เธอรู้สึกว่ามันเป็นการเริ่มต้นใหม่ ในช่วงเวลานั้นเอง เธอรู้สึกเหมือนกับการล้างบาปในจิตใจ เธอไม่ได้ลืมทุกสิ่งที่ผ่านไป แต่มันคือการยอมรับในความจริงที่เกิดขึ้น และการเติบโตขึ้นจากความเจ็บปวด เธอเข้าใจแล้วว่า การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้ มันคือการให้โอกาสตัวเอง ให้โอกาสในการเริ่มต้นใหม่ และในตอนนั้นเอง เธอรู้สึกถึงพลังที่กลับมาเต็มตัว พลังในการยืนหยัดต่อไป แม้จะเผชิญกับความยากลำบาก เธอก้าวออกจากบ้านไป และแม้จะมีคำถามมากมายที่ยังค้างคาอยู่ในใจ เธอก็รู้ว่า เธอกำลังจะหาคำตอบนั้น ไม่ใช่จากคนอื่น แต่จากตัวเธอเอง หลายเดือนผ่านไปบ้านที่เคยเงียบสงัดกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เธอเริ่มสร้างชีวิตใหม่จากสิ่งที่เธอคิดว่าจะไม่สามารถเริ่มต้นได้อีก แม่ของเธอยังคงนอนอยู่ในห้องนั้น แต่ตอนนี้เธอได้ตั้งใจดูแลแม่อย่างเต็มที่ เธอเริ่มพบความสงบภายในตัวเอง และทุกเช้าที่เธอลุกขึ้นจากเตียง เธอรู้ว่าเธอมีพลังที่จะเผชิญกับชีวิตได้อีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวดจากอดีต หรือแม้แต่ความสูญเสียที่เธอเคยคิดว่าเธอจะไม่สามารถรับมือได้ เธอเริ่มพบว่าในแต่ละวันมีสิ่งดีๆที่เธอสามารถให้ความสำคัญ เสียงหัวเราะของเพื่อนที่มาเยี่ยมเยียน การนั่งอยู่ข้างเตียงแม่ในยามเย็น แม้ว่าเธอจะยังคงไม่มีคำตอบทั้งหมด เธอก็รู้ว่าเธอไม่ได้เดินคนเดียว ทุกๆก้าวที่เธอเดินออกไปข้างนอกบ้าน รู้สึกเหมือนกับการพบเส้นทางใหม่ เส้นทางที่ไม่เคยเห็นมาก่อน และในวันที่ท้องฟ้าแจ่มใส เธอยืนมองไปที่โลกกว้าง รู้ว่าเธอได้สร้างชีวิตใหม่ขึ้นมา เธอไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้หญิงที่เคยเสียใจ แต่เธอคือผู้หญิงที่แข็งแกร่งขึ้นจากการเรียนรู้ จากความเจ็บปวดที่ผ่านเข้ามาในชีวิต และในที่สุด เธอพบว่าความสงบที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการหลีกหนี แต่มาจากการยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น การเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง และยอมรับว่าทุกสิ่งในชีวิตมีค่า เธอถอนหายใจยาว รู้ว่าทุกสิ่งจะดีขึ้น ในช่วงเวลาที่เงียบสงัด เธอคิดถึงแม่อีกครั้ง และส่งคำขอบคุณที่ไม่มีวันสิ้นสุด ไปยังท้องฟ้า ขอบคุณที่ทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น เธอพูดกับตัวเองในใจ และยิ้ม ในที่สุด เธอก็ได้พบกับการเริ่มต้นใหม่ที่แท้จริง